<laughs> หลังนี้มีแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ ขึ้นมาซะดีๆยิ่งหายากอยู่วันนี้หลังถัดขันมาเห็นขันกลมพี่น้องถือว่าครับผม โอ้คือบดิ้นครับนี่ แต่ขันกลมนี่โอ้ดิ้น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 อยู่พี่น้อง ดิ้นครับผมดิ้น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  โอ้ใส่ครับ โอ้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  โอ้ เออใส่สวยครับผม เอาเดี๋ยวข้ามไปฟังพุ่นครับ ตุ๊บ เอาแต่นี่งามอยู่เด้พี่น้อง นู่นนู่นนู่นโอ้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 ยโอ้ย ถึกอีหลีพี่น้อง ถึกอีหลีครับผม อุ้ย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 หุ่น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  กบครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมที่รักในการหาอยู่หากินเนาะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกันครับผมกับช่องเสกสรรพาลุยครับผม มื้อนี้ก็ออกมาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องนี่ครับผมอุปกรณ์ของเขาครับ เบ็ดคัน120 เซนครับผม ตะขอ ฉลามเบอร์18ครับผม เหยื่อของเขามื้อนี้ก็เป็นเหยื่อเขียดพี่น้องเพิ่งไปจับมาเมื่อวานครับได้มามัน40-50 ตัวเนี่ยเลยพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะใส่เบ็ดครบบ่ครับผมเบ็ดก็มีอยู่60 หลังครับ <laughs> ก็อาศัยว่ามาจับข้างหนาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้เปลี่ยนครับผมถือว่าเอาเบ็ดจุ่มน้ำไว้ก็ถือว่าได้รุ่นครับ บ่เสียหายครับผม ไม้ของเขามื้อนี้ก็เป็นไม้ให้น้าครับผมนี่ น้ำก็มีครับน้ำเต็มทุกไร่ครับผม บ่รู้ว่าป่ามันจะไปขอนอยู่ไสเนาะเพราะว่าข้างใต้นี่เป็นบ่อครับพี่น้องครับ น้ำมันก็ไหลไม่ได้ทางขวามือพุ่นครับผมพุ่นไหลหาดมาพี่ครับ ลงพุ่นครับ คิดว่าน่าจะมีหรอกครับแต่ว่าก็สิมีหน่อยหรือมีหลายนะพี่น้องเนาะในน้ำมีปลาครับผม ในน้ำก็มีเข่าจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ใส่ไว้พอได้รุ่นครับผมบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะเพราะว่าน้าทงนี่ก็เป็นน้าพี่น้องกันครับเนี่ย เป็นน้าพี่น้องกันครับผมยังบ่เคยมาใส่จักทีครับเคยมาแต่มาเกี่ยวเข่าซอยเพิ่นครับผม <laughs> มื้อนี้ก็เป็นนอนโคกคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ครับผมหม่องพักของเขา กะที่นอนเปครับผมนี่ผูกเปจากฝั่งนู่นมาฝั่งพี่ครับพี่น้องครับ ผ้าใบกันฝนครับผม ผืนพอดีๆครับบ่ใหญ่หรอกครับผม3 คูณ 2 เมตร ตัวเหยื่อของเขาก็เป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้องครับนี่ครับผม เกาะ ปากออกจมูกคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ครับ เขียดจังบ่ช้ำไปเลยเนาะ หลังแรกเขาก็ดีแหวกไส้นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นเปลี่ยนในจักน้อยครับผม แหวกเข่าออกครับพี่น้องครับ นี่ครับผมแล้วก็แหวกเข่าออกสิแล้วครับผม เวลาปักครับผมกับปักให้เขียดมัน ให้ตัวมันจมน้ำแค่ครึ่งเดียวสิครับผมนี่ ครับ มันจังสิบ่ตุยเนาะ นี่ครับผม เวลาผมใส่เหยื่อเขียดเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ตีแหวกทางครับผม พอแหวกทางเสร็จปุ๊บเวลาใส่ตอนแดดออกครับผมก็ตีใส่แอบปลาเข่าครับ ต้นเขาอยู่ตรงไหนก็ใส่ให้เป็นโฮมครับพี่น้องครับไม่ให้เขียดถึกแดดครับผม แค่นี้แหละครับผมเทคนิคที่ผมใส่เนาะ บ่มีอย่างไรครับ เมื่อกี้ผมไปขอคุณตาครับพี่น้องครับนะครับกระท่อมข้างหน้าครับผม ขอใส่เบ็ดคุณตาเนาะ คุณตาบอกใส่เลยว่าสั่นครับยางคันนี่แหละมันยังแปนแล้วว่าครับผม จากตามีบ่มีบ่รู้ครับพี่น้องครับตั้งแต่ใส่ไม้ยังบ่ได้ยินเสียงตุบเสียงตับจักคันเลยพี่น้องโอ้ย มื้อนี้ขึ้นโคกครับพี่น้องครับ เสียงดวงใส่เบ็ดเนาะ จักสิเป็นจังไดครับผม จังไดก็อยากมันๆล่ะครับพี่น้องครับ คันนี้คุณตาบอกว่าย่างได้เลยครับผม ใส่โลดว่าสั่นครับขอคุณตาแล้ว หลังนี้ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผม เบ็ดคือเป๋ไปฟังซ้ายครับเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มีโตบ่ครับคือบ่เห็นโตปลาพี่น้อง ใส่ละ บ่ถือครับผมเอ้ามีปลาตัวนี้พี่น้องเอาใส่ไว้คือเก่าครับ ตะเวนตกดินไปแล้วพี่น้องค่ำแล้วครับผมเหลือเบ็ดอยู่ประมาณ10หลังนี่แหละครับเดี๋ยวใส่เบิดเนาะจะใส่ให้เบิดครับผม ได้ไปหาเหยื่อมานั่นอีกครับผมหาเหยื่อมาเปลี่ยนครับ หลังนี้ก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผมนี่ ก็ได้ไป รอรุ่นตอนยามพุ่นแล้วครับผม จังใดก็ไปรอรุ่นรอเบิ่งกันตอนยามอีกเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องค่ำแล้วครับผมพุ่น ที่พักของเขาพี่น้อง เปครับผมนอนเปผมนอนเปเนาะนี่พันนูครับผม พันนูมาใส่น้ำครับใส่เสร็จแล้วล่ะครับผมซอยกันใส่จนแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วพันนูมาประมาณเกือบทุ่มครับผม <laughs> ผมใส่ซอยจนเสร็จ อันนี้เต้นพันนูครับผม กลางไว้ล้อแล้วครับ มาหอดปูกับกลางนอนเล่นแล้วครับนี่กลางเปนอนเล่นเนาะล้อยามเบรครับผมตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วพี่น้องครับผมนี่2 ทุ่มตรงกำลังที่ออกไปยามเบรกันครับผมไปยามเบรกันพี่น้อง ค่อยกลับมาเห็นแนวกินครับผม ไปครับผมได้เวลายามเบ็ดแล้วครับผมแยกทางกันกับพันนุ <laughs> ยางไงคนละคันครับคนละฟัง เอามาเบื้องหลังแรกของเขากันโอ้ย มือนี้ถ้าบ่หมานกับบ่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงป่าเงียบอีหลีครับผมหลังนี้ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับเสียงอยู่คือเก่าเลยครับผม น้ำมีเลยครับแต่ว่าป่าไปใส่เบิดเนาะพี่น้อง หลังถัดมาครับ สงเป๋ๆครับผมโอ้ หอย ตอดเหยื่ออยู่เด้พี่น้อง ผมใส่ไปพี่ครับผมพี่ตรงพี่ เป๋มาหาพี่ครับพี่ซ้ายมือพี่ เมื่อกี้นี้เสียงปลาเลียนอยู่ครับจุกจักจุกจัก เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไปพี่น้องพอได้รุ่นอยู่ครับผม เสียงเขียดห้องครับ ปลาพี่น้อง ปลาดุกครับผม นี่พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็นไหมครับผมกอเข่าติงลุกดักลุกดักลุกดักเลยครับ มาพี่เรามาพี่เราพี่น้อง พี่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  อู้มี2 ตัว โอ้เดี๋ยวใส่เงี้ยใส่เดือนไว้พี่น้อง เป็นปลาดุกครับผม บนแน่เด้ครับเนี่ย เพื่อยามอีกรอบไหมมันโดนเนาะ เอานี่แหละครับใกล้ๆน้ำเลยครับผม เรียบร้อยครับ แม่2 ตัวเลยพี่น้อง มีของดีมาให้เบิ้งพี่น้อง หูหนูครับผมพูดนะ ปื๊ดเป็ดลาบครับครับ โอ้ หนูหลายครับผมมันติดปลาเนาะพี่น้องเนาะติดปลาอ้อยข้างบนครับ หลังนี้ดินพี่น้อง อู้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 เบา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 อย่าแรงหลาย เดี๋ยวจะลุดเดี๋ยวจะลุด อู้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  โอ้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 เบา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  กินถึกปากบนครับผม พันหนึ่งอุ๊บอุ๊บ หนึ่งสองสาม โอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้กว่าที่ได้จะได้แต้มครับผมยามเบ็ดมาเกือบเบิดครับเหลืออยู่หลังสองหลังสุดท้าย ได้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้กว่าที่ได้จะได้แต้มครับผมเดี๋ยวปลดใส่ยามครับ นี่ ถือว่าใส่งามอยู่ครับนี่ กว่าที่ได้จะได้แต้มครับยามเบ็ดมาเกือบเบิดแล้วพี่น้องต้องเห็นแต้มเดียวนี่ครับผม เขายามเขาเรียบร้อยพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม เขามาเบิ้งเบ็ดหลังสุดท้ายกันพี่น้อง ยามมาจนเบิดครับผมโอ้บ่ได้ปลาตัวเดียวนึงพี่น้อง เดี๋ยวตั้งขึ้นไว้ครับเดี๋ยวน้ำที่ท่วมปากมัน เขียดตัวยางไงครับผม ยามเบ็ดเมื่อแล้วครับผม ไป เบิ้งแต้มกันเนาะว่าเขาได้อยากแต้มครับผม มีแต้มให้เบิ้งอยู่ครับผมรอบนี้รอบ2 ทุ่มครับ นี่พันนุอยู่นี่แหละผมเห็นเขียดบักหลายตัว คุบประทันเอา ได้ปะ <laughs> พันนุได้จากแต้มครับผม
ได้ปอกน้อยตัวนึง
โอ
ได้ลูกมันครับพี่น้อง
้ ลูกโอ้
ได้ลูกมัน เดี๋ยวจนดึกแม่มัน
กำลังขึ้นอนุบาล3พี่น้องรุ่นนี้ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผมผมกับพันนุก็ได้กันมาคนละแต้มเนาะมาเบิ่งแต้มกันครับผม พอได้ใส่กระชังอยู่ครับพอให้ได้ดินได้ยินเสียงตอนนอนอยู่ครับผมนี่ ถือว่า ใส่ เกือบ4 ตัวโลแล้วครับผม ถือว่างามอยู่ครับ ตั้งแต่กลับไปล้อรุ่นอีกทีนะครับเนาะ ตอนยามอีกจักรอบครับเดี๋ยวจะยามอยู่ครับผมป่าเพราะเข่าครับมือนี้ <laughs>
ได้ยังมากินมัน
กินข้าวก่อนพี่น้องยามเบียดเมื่อยแล้วครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วบอกเฮา เนาะ
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งเป๊ะครับผมกินข้าวเสร็จได้ออกไปยามเบ็ดอีกรอบครับผมปลาได้กันพละแต้มเองพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมกับข้าวเขาก็จะมี
ดีกว่าแห้ว
กากหมูเนาะแคบหมูล่ะครับผมแคบหม
กับูแก้ม
ปลาปองครับ แหนมครับผมเป๊ปซี่พี่น้องข้าวเหนียวครับผมมื้อนี้อุดมสมบูรณ์ครับผม
กับแก้ม
<laughs> พันหนูฮอมาหลายครับมื้อนี้ <laughs> มาครับผมกินข้าวน้ำกัน
เมื่อไหร่
มาครับพี่น้องครับกินข้าวครับผม กินข้าวกันเสร็จแล้วพี่น้องมาครับผม มายามเบ็ดกันเนาะยางจับเขียดไปน้ำครับบ่มีเหยื่อเปลี่ยนพี่น้อง เอาหลังนี้ขันติ่งครับผม นั่นโอ้มีปลาครับ มีปลามีปลามีปลา โอ้รุ่นนี้แหละครับผมว่าน้ำเขียดอ่ะ โอ้ นู่น ใส่นิดเดียวพี่น้อง เก็บใส่ถุงครับผม ได้ไหมแต้มหนึ่งพี่น้องแต้มแรกครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับกินเขียดครับ <laughs> พอได้ทอดครับผม กบครับพี่น้องครับ ผมคิดได้พอ โอ้ยบ่ได้ครับ เมื่อกี้กบมันขึ้นมาหากินพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ ใช้กบไว้ครับผม ใส่เดือนเนาะจะใส่กบไว้ครับ เรียบร้อยครับผม ยามเบ็ดได้เป็นเครื่องแล้วพี่น้องมาเบื้องหลังนี่กันครับผมโอ้ โอ้โอ้โอ้ เป็นไดครับเนี่ย คันคือกดจังสิครับ คันกดจมน้ำเลย โอ้บอยู่ครับ ว้าเสียดายพี่น้องอ่ะใส่เหยื่อไปไหมครับผม ยามรอบ4 ทุ่มเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ก็ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งครับผม รวมกับเป็น9เป็น2แต้มครับนี่ แต้มนี่กับบ่ค่อยง่ายดอกครับผมนี่ รุ่น ผ้าหลังทอดเนาะ ยาม2รอบพี่น้อง ได้มารอบละแต้มครับผม เดี๋ยวเรามารอเบิ้งผลงานพันนูกันเนาะครับผมว่าจะได้จักแต้มครับ พันนูมาแล้วครับผม โอ้กระชังหนักครับพี่น้องครับ โอ้เป็นไงครับผมมันวะ
หมันลูกมัน3ตัวครับ
โอ้ย
กินบ่เบิดดอก
เพิ่มอีก3ตัวพี่น้องเป็น4โอ้
กินบ่เบิดครับพี่น้อง
ผมได้แค่2ตัวเอง
ได้ลูกมันกันครับช่วงนี้
<laughs> เออเนาะเดี๋ยวล้อแม่มันเนาะ
เดี๋ยวเราแม่มันตอนเช้าครับพี่น้อง
คือ ยามเบรกกันเสร็จกันแล้วครับผมรอบ4 ทุ่มครับยามแล้วก็5 ทุ่มครึ่งหมดแล้วครับย่างจับเขียดไปน้ำพี่น้อง ตั้งแต่ก็ขออนุญาตเข้านอนนะครับผมเจอกันตอนเช้าครับผมเช้ามืดเลยล่ะครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4กว่าๆครับพี่น้องครับ ได้เวลาทำการเก็บเบ็ดครับผม เก็บสายก็นี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมีภารกิจเหตุติด งานประจำครับพี่น้องครับ ได้เห็นงานประจำกันครับผม เดี๋ยวต้องเก็บเบ็ดครับ หลังแรกของเขาเป็นไงครับเนี่ย เขียนอยู่คือเก่าเลยพี่น้องหนุนครับผม ลอยคือเก่าอยู่เลยโอ้น้ำหมอกครับพูดนะ พูดนะครับ ป๊าด อากาศเย็นสบายดีเลยครับพี่น้องครับเมื่อคืนเนี่ยครับ บักยางสบายเลยครับ ไปเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันพี่น้อง หลังนี้สูงเกี้ยวๆพี่น้องที่ติดปลาข้อน้อยครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน บ่น่าอยู่ครับ เอ้าบ่อยู่ครับพี่น้องครับไปแล้ว เดี๋ยวช่วงเขา ออกห่วงจะมาซ้ำกันไหมเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีน้ำครับผม ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยไปก่อนพี่น้อง ปลาน้อยหลายครับพันหนูได้มามีตัวน้อยๆครับผม ปลายังบ่ใหญ่ครับ หลังนี้เขาเป็นยังไง เขียดอยู่ดีสำบายเลยจังนี้ ตอนนี้หมอกได้ลงครับผมคุณนะครับเป็นไอละอองเลยครับผมหมอกลงพี่น้อง อู้อากาศดีมากครับ บ่ต้องไปฮอดภูเขาก็มีหมอกมีทะเลครับนี่ <laughs> ทะเลหมอก ยามเบ็ดมาเป็นเครื่องแล้วพี่น้อง ทำมาเบื้องหลังถัดไปกันครับผม ผมใส่เบ็ดกบไว้เนาะพี่น้องเนาะ นู่นนู่นนู่นอุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ถึกอีหลีพี่น้อง ถึกอีหลีครับผม อุ้ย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 หุ่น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  กบครับ กินไส้เดือนครับผมชุบ ถือกบครับผม เหยื่อไส้เดือนครับนี่ใส่ไปเนี่ยครับนี่ ใส่ไปต่อฟังเนาะผมเห็นมันงอยอยู่ตรงน้ำไหลนี่แหละครับถืออีหลีพี่น้อง ฮะแต้มหนึ่งครับผม มาแล้วแต้มแรกเขาครับ เก็บเบ็ดมาจนสิเบ็ดแล้วพี่น้องมาเห็นหลังนี่ครับผม นิ่งๆครับโอ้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  อยู่ครับผมอยู่ชุบ โอ้ โอ้ใส่งามอยู่ดิพี่น้อง ได้มีอีกแต้มหนึ่งพี่น้องโอ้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 เบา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 นี่ครับผม โอ้แต้มงามอยู่ครับ เดี๋ยวปลดใส่งาม ชุบ แม่เขาลูกกระตาดิพี่น้อง สุดยอดครับผม โอ้ยามเบ็ดเกือบจะเหมือนแล้วพี่น้องตอนนี้หมอกกระลงบอกยางคักครับผมเป็นละอองฟุ้ง สุดยอดครับ มองทางแทบไม่เห็นครับ ไปเก็บเบ็ดกันต่อพี่น้อง โอ้ <laughs> หลังนี้มีแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ ขึ้นมาซะดีๆยิ่งหายากอยู่วันนี้ <laughs> มาอีกแต้มหนึ่งครับผม ได้มีอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม ปลดใส่ยามเลยครับโอ้ อันนี้กินเลิกคัก นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ก็จะได้แต้มพี่น้องมื้อนี้ เล่นเอาเงื้อไหลไข่ย่อยเลยครับผม ย้อมครับย้อมหมายนี่ครับ หลังถัดขันมาเห็นขันกลมพี่น้องถือว่าครับผม โอ้คือบดิ้นครับนี่ แต่ขันกลมนี่โอ้ดิ้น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 อยู่พี่น้อง ดิ้นครับผมดิ้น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  โอ้ใส่ครับ โอ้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  โอ้ใส่สวยครับผม เอาเดี๋ยวข้ามไปฟังพุ่นครับ ตุ๊บ อ้าวแต่มันนี่งามอยู่เด้พี่น้อง แม่ ติดสองหลังรวดเลยพี่น้อง นี่ครับผมไงขึ้นมาหน่อยนึงครับ ใส่ซีตัวโลครับผม ป่ามันอยู่ไฮนี่ครับพี่น้องครับผมไปใส่ตั้งไกลครับผม โอ้เสียดายครับ อ่ะปลดเรียบร้อยครับ ป่ามันอยู่ไฮเนี่ยพี่น้องที่ใส่ไว้นะครับใกล้ๆหม่องพักเนี่ยครับผม เอาไปใส่อยู่ตั้งไกล บ่ได้ป่าพอโตเลยพี่น้องทั้งพุ่นครับผม แน่ เสียดายครับเสียหนาเอาไหมพี่น้อง โอ้พันนูถือถุงหนักอยู่เด้พี่น้อง นู่นครับผม เป็นไงพันนุ ฮะ โอ้มีแต้มอยู่ว่าท่านครับผม โอ้ป่ามันอยู่ไฮนี่พี่น้องนี่ นี่ อยู่แค่สองบิ่งนะครับเนี่ยแค่เนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานพันนูกันก่อนพี่น้อง โอ้โหเอาแกะถุงเบิ่งเลยพี่น้องได้ปลาดุกใหญ่ครับผม เทออกเลยเนาะ เอา
เทออกได้อย่าไปปล่อยมันนะเดี๋ยวมันจะใหญ่
โอ้โหพี่น้อง โอ้โห บัก3 ตัวโล2 ตัวพี่น้อง นี่ครับผม แล้วก็ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาดุกใส่2 ขีดกว่าๆแล้วก็ปลาน้อยอีกประมาณ5-6 แต้มพุ่นละวะ โอ้โหชนะผมเลย โอ้เอา คักอีหลีเอาเขามายกกระชังกันพี่น้อง กระชังผมเบาแววเลยมือนี่ สู้ใส่เดือนบ่ได้ครับผม เก็บเบ็ดเสร็จไปแล้วครับผม มื้อนี้สู้พันนูบ่ได้พี่น้องเหยื่อใส่เดือนครับ โอ้เหยื่อเขียดแย่แล้วครับผม อ่ะมานับแต้มกัน อยู่ในกระชังนี่2แต้มเลยพี่น้องเด้อ นี่เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งครับผม รวมกันแล้วเป็น3 4พี่น้อง5ครับเป็นกบครับตัวนี้6ครับผม โอ้ย เหมือนแล้วครับ มื้อนี้ได้ปลาคอ5กบ1ครับผมเป็น6แต้มครับ ผลงานรวมโลเดียวพี่น้อง <laughs> แทบจะบ่ถึงครับผมเกือบเกือบ สำหรับไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผมบ่ถือว่าหมานครับ ใส่เบ็ดตั้ง50ลังพี่น้องได้ปลาโลเดียวครับผมพันนูกับประมาณกันครับแต่ว่าเป็นเหยื่อใส่เดือนเนาะได้เป็นปลารวมครับผมได้เป็นปลาดุกม้ากับปลาคอครับได้หลายแต้มเป็น10พุ่นเหรอ เกือบ10แต้มมาพี่น้องพันนูครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสองคนครับผมพันนูกับเสกสรรครับขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมผลงานรวมพี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ